พ่อลงโทษโหด จับตัดนิ้วทันที เมื่อรู้เรื่องลูกเข้ารับอิสลาม ผม ชัยคอพินทุอับดุล ได้พบกับมุสลิมใหม่คนหนึ่ง ที่มัสยิดไอออนมัสยิด มัสยิดตวนกุมิซานซาอินอลอาบิดิน ประเทศมาเลเซีย และเขาได้เล่าให้ผมฟัง ด้วยภาษาอังกฤษ ที่พูดอย่างไม่ค่อยคล่องเท่าใดนัก โดยเขาได้เล่าว่า ก่อนหน้านี้ เขาได้เป็นคนจีน นับถือศาสนาพุทธ หลังจากนั้น เขาได้เข้ารับอิสลาม เขาได้อธิบายให้ผมฟังว่า เมื่อพ่อรู้เรื่องที่เขารับอิสลามเข้า ก็จับลูกตัดนิ้วทันที ผมน้ำตาไหล จนกระทั่งปัจจุบันนี้ และเสียงที่มุสลิมใหม่คนนี้ เล่าให้ผมฟังเป็นภาษาอังกฤษ ด้วยสำนวนจีน มันยังคงก้องอยู่ในหัวของผมอยู่ ทุกครั้งทุกครั้ง ที่เขากล่าวพระนาม ของพระองค์อัลเลาะห์ เขาจะกล่าว ซุบฮานะฮู วะตาอาลา ตลอดเวลา มุสลิมบางคน สามารถที่จะยืน ตระหง่าน ยืนหยัดอยู่ในศาสนาอิสลาม แม้กระทั่งเขาจะถูกพระองค์อัลเลาะห์ ซุบฮานะฮู วะตาอาลา จะทรงทดสอบพวกเขามากเท่าใดก็ตาม ในขณะที่มุสลิมบางคนทิ้งศาสนาอิสลามไปอย่างง่ายดาย แม้กระทั่งเขาจะได้อิสลามนั้นมาอย่างง่ายดาย ผมขอดุอาให้พระองค์อัลเลาะห์ ซุบฮานะฮู วะตาอาลา ทรงประทานความง่ายดายให้กับมุสลิมใหม่ชาวจีนผู้นี้ และประทานรางวัลที่ดีงาม ให้เขาอย่างมากมาย ที่เขายังคงอดทนยืนหยัดอยู่ในศาสนาอิสลาม แม้กระทั่งเขาจะถูกทดสอบอย่างมากมาย จากพระองค์อัลเลาะห์ ซุบฮานะฮู วะตาอาลา ชัยคอพินทุอับดุล วาฮับซาลีมอ ที่มา ดิจิตัลมิมอบันพินทุ มีผู้เป็นสมาชิกเฟซบุ๊ก ของดิจิตัลมิมอบันพินทุ คนหนึ่งชื่อนายโบจัต ตาคาฟุลอ ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า ผมได้เจอมุสลิมใหม่คนนี้ด้วยเช่นกัน ในมัสยิดเดียวกัน นี้เขาทำงานเป็นนักเทคนิชียนต์เกี่ยวกับสายไฟฟ้า แต่มันก็เป็นการยากพอสมควร กับการประกอบอาชีพนี้ เนื่องจากนิ้วที่ไม่ครบของเขา คุณสมควรที่จะชื่นชม ในการยืนหยัดของเขา ที่ยึดอิสลามไว้ในหัวใจของเขา อย่างมั่นคง โอ้อัลเลาะห์ ขอพระองค์ทรงรักทรงเมตตา และประทานความดีให้กับเขาด้วย อามีน เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ